สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็ จะมาบอกนะ วันนี้คนจำเมื่อหลายปีก่อนว่าตอนนั้นผมยังไม่เกิดเลย ก็คือมันจะมีรสนมโอวัลตินกับไมโลนะครับ ก็จะเป็น สองรสนี้เลยสอง นม ยี่ห้อสองนมนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ไมโลเขาออกมาครับ เป็น ไมโลสูตรรสโรงเรียนนะครับ นี่ ย้อนเวลาวัย เด็กนะครับที่ผมยังเกิด ไม่ทันนะครับ นี่ <coughs> นี่คนในตู้เย็นผมมีเยอะมาก นะครับ ให้เทียบกับไมโลปกตินะครับราคา ของเซเว่นราคา9 บาทนะครับ อันนี้13 บาทนะครับ ไมโลปกติธรรมดาก็ ขวดละ9 บาท สูตรโรงเรียนขวดละ13 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นแพ็คเนี่ย ของไมโลสูตรโรงเรียนเนี่ย12 บาทนะครับ ก็อย่าลืมไปซื้อกันได้นะครับ นี่ ผมกินไปหลายขวดแล้วอันเนี้ย นี่แล้วเขาว่าเป็นหลอดกระดาษ เหมือนไมโล มาหลายรุ่นแล้วนะครับที่มันปรับปรุงเป็นหลอดกระดาษ รักโลกนะครับ ไมโลนี่ ทำดีจริงๆหลอดกระดาษนะครับเรามาชิมกัน นี่นะครับคือหลอดของเขา นี่แล้วก็เจาะเลยนะครับ นี่ อร่อยเข้มข้นกว่าอันธรรมดานะครับ ผมกินแล้วไม่เบื่อเลย อร่อยเข้มข้น เข้มข้นช็อกโกแลต ช็อกโกแลตดีหวานมันเข้ม หวานมันเยอะ ก็อย่าลืม ก็ ลองไปซื้อกันได้นะครับ ที่เซเว่น ทั่วสาขานะครับ ทุกสาขา อร่อยมากคน ก็อย่าลืมไปลองซื้อกันได้นะครับไมโลสูตรโรงเรียนไปแล้ว